สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนทุกคนทำโมจิครีมชีสหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ โมจิเนื้อนุ่มๆประมาณนี้เลยค่ะ ดูสิคะ เรากดลงไปก็จะมีความนุ่มประมาณนี้ค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะมีความยืดแบบนี้เลยค่ะ ก็คือแนะนำว่าเก็บในตู้เย็นประมาณหนึ่งวันก็ได้ค่ะ ถ้านานกว่านั้นก็คือตัวแป้งก็ก็จะแข็งค่ะ ส่วนผสมในการทำสูตรนี้ก็จะมีดังนี้เลยนะคะ จากนั้นเราไปเตรียมตัวลงมือทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราเตรียมครีมชีสค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม พักให้เขานิ่มประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะตามด้วยนมข้นหวานค่ะ สี่ช้อนโต๊ะหรือ แปดสิบ กรัมค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ และก็จะใช้ตะกร้อไฟฟ้านะคะ ตีให้ตัวครีมชีสกับนมข้นหวานผสมเข้ากันดีค่ะ ใครไม่มีนมข้นหวานก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายแทนได้นะคะ ก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะ พอได้เนื้อแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะได้ไส้ตัวครีมชีสของเราหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ใครไม่ชอบหวานก็ลดส่วนนมข้นหวานลง ใครชอบหวานก็อาจจะเพิ่มนมได้อีกค่ะ มาทำส่วนของโมจินะคะ แป้งข้าวเหนียว เก้า ช้อนโต๊ะหรือ เก้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ สอง ช้อนโต๊ะหรือ ยี่สิบ กรัมค่ะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ สอง ช้อนโต๊ะหรือ สามสิบ กรัมค่ะ และก็จะตามด้วยนมสดรสจืดค่ะ เก้า ช้อนโต๊ะหรือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัมค่ะ แล้วเราก็จะตั้งไฟกลางนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาจับตัวกันเป็นก้อนเริ่มมีความเหนียวข้นขึ้นแบบนี้เลยค่ะ คนไปเรื่อยอย่าหยุดมือนะคะ นี่ค่ะ เขาเริ่มจะจับตัวกันเป็นก้อนประมาณนี้ เราก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ พอได้เนื้อแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเทลงไปในชามได้เลยค่ะ เนื้อเขาก็จะมีความยืดหยุ่นแบบนี้เลยค่ะ ใส่เนยสดลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะหรือ สิบห้า กรัมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีส่วนผสมให้เขาผสมเข้ากันแบบนี้ค่ะ สำหรับใครไม่อยากใช้ตะกร้อมือก็พักให้เขาพออุ่นนะคะ ใช้มือในการนวดได้ค่ะ ตัวนี้มันร้อนเราก็เลยใช้ตะกร้อมือนะคะ ตะกร้อไฟฟ้าแบบนวดก่อนแล้วค่อยใช้มือในการนวดต่อค่ะ เราก็จะนวดนวดนวดค่ะ ให้ตัวเนยเขาผสมเข้ากันดีค่ะ นี่ค่ะ เนื้อแป้งที่ได้ก็จะมีความยืดประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะไปขึ้นรูปได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแป้งนวลนะคะ คือแป้งมันสำปะหลังเราไปคั่วๆให้เขาพอสุกเล็กน้อยค่ะ ก็จะโรยลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะนำตัวแป้งโมจิของเราใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ พอใส่ลงไปแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการแบ่งแป้งได้เลยค่ะ หนึ่งสูตรของเรานะคะ สูตรนี้เราจะทำทั้งหมด หก ก้อนค่ะ ก็จะแบ่งแป้งแบบนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เรามาขึ้นรูปกันได้เลยค่ะ เราคลึงแป้งเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วก็นำแป้งมารีดนะคะ ก็คือโรยแป้งนวลด้วยค่ะ ก็จะแบบนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะตักไส้ครีมชีสที่เราทำไว้เมื่อกี้ลงไปได้เลยค่ะ ปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการห่อไส้ได้เลยค่ะ ตัวแป้งนะคะทำเสร็จใหม่ๆก็คือจะมีความนุ่มมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะห่อไปแบบนี้เลยค่ะ ก็จะโรยแป้งนวลเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะใส่ถ้วยฟอยล์ค่ะ เบอร์ไหนก็ได้ตามชอบได้เลยค่ะ ก็จะได้หนึ่งชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ห่อง่ายๆค่ะ อันนี้ก็หกชิ้นก็ห่อเสร็จเรียบร้อยหน้าตาที่ได้ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ โมจิครีมชีสของเราค่ะ ทำง่ายๆไม่ต้องใช้เตาอบ แถมอร่อยด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ